ค่ะ ตอนนี้นะคะวันนี้ค่ะทุกคนนะคะ พามา วัด
วัดปู่ ซำสูงนะคะ ทุกคนเรามีโอกาสผ่านมาทางนี้พอดีนะคะ แล้วก็ติดตามพี่แอนอรดีนะคะ ทุกคนน้องสมายนี้อยากเป็นนักร้องเหมือนพี่แอนอรดีนะคะ ทุกคนแล้วก็มีโอกาสได้มา ตรงนี้แหละไม้ถ่ายทำมิวสิกตรงนี้ เห็นไหมเห็นช้างไหม
เห็น
ที่เราดูตรงนี้น้องมายยืนก่อน
ใครอยู่ไปตรงนั้นค่ะ
อันนี้ก็คือน้องสมายนะคะเขาก็เป็นแฟนคลับพี่แอนอรดีนะคะ ก็คือพี่แอนอรดีก็มาถ่ายทำมิวสิกอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน ที่เป็นเพลงใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ชื่อว่าวอนปู่ซำสูงเนาะก็คือ ปู่ซำสูงนะคะ อยู่อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นนะคะ ทุกคนอำเภอ ซำสูงนะคะ อันนี้ก็ น้องไม้นะคะ มีโอกาสผ่านมาทุกคนน้องไม้ก็เลยแวะนะคะ แวะกราบไหว้แล้วก็ทำบุญนะคะ เดี๋ยวน้องสมายก็จะ ตามรอยพี่แอนอรดีนะคะ จะเป็นหมอลำนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูน้องไม้ไปขอพร หลวงปู่กันนะคะ
น่ารักเลยสวยมากมีรถมาอยู่เยอะมากเลยอ่ะ
ก็เป็นที่พักอาศัยของน้องไม้ไปทำบุญค่ะ ไปขอพรเร็วน้องไอเดียจะตื่นก่อนนะคะ ตอนนี้น้องไอเดียอยู่ในรถนะคะ ทุกคนคือ เรา มีโอกาส ผ่านมาพอดีนะคะเราก็เลยจะมาร่วมทำบุญนะคะ
น้องสมายจะได้ไปลำ
แล้วเราก็จะมาขอพรนะคะ ขอพรปู่ด้วย ขอให้น้องไม้ได้เป็นนักร้องดังนะคะ ปู่ได้เป็นหมอลำนะคะ เหมือนพี่แอนอรดีเลยนะคะ
พี่แอน
เพราะว่าเราก็ติดตามพี่แอนมาตลอดเนาะ
เป็นสีทองอะค่ะ
ไปกราบตรงนู้นค่ะ
วัดเป็นสีทอง
อันนี้เป็น สีทองหมดเลยใช่ไหมคะ มีตู้บริจาคไหมอ่ะน้องไม้ น้องไม้เร็วๆน้องจะตื่นก่อน น้องไม้ไปไหว้เลยค่ะ เอาอันนั้นมา
เอาไหมไม่เอาไหมคะ เอาไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ น้องไม้ขอพรว่ายังไงคะเนี่ย
ยังไม่ขอเลยค่ะ
<laughs> จะขอพรว่ายังไงคะ
ขอว่าขอให้หนูได้เป็นนักร้องดังสมปรารถนาเหมือนพี่แอนอรดี
ค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเลยค่ะ
แม่คะ
เสียบเลยค่ะ น้องไม้เอาเสียบเลยค่ะ น้องไม้เสียบไว้เลยค่ะ
แม่ค่ะยางหนูหลุดอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ก็เสียบข้างล่างเลย ไม่เอารวมกันก็ได้ ก็เอาแยกกันไว้ก็ได้ ปะ ในตู้บริจาคน้องไม้ไปบริจาคตรงไหนอะ ไม่มีเนาะ หรือว่าตรงนี้หรือเปล่าไม่ ไม่จะถ่ายรูปไหมล่ะ ฮะ
เราไปถวายอยู่
เรารอตรงนี้ก่อนก็ได้ ไปส่องดูน้องหน่อย
ไม่ชอบถ่ายตรงนี้แม่ถ่ายรูปให้หน่อย
ดู ก็ไปอันนั้นหลวงปู่ ไม่
นี่นะคะพามาเยี่ยมชม วัด
ปู่ซำสูง
ปู่คำสูงนะคะ
ตามมิวสิกเพลงใคร
พี่แอนอรดี
พี่แอนอรดีนะคะ ถ้าทุกคนมีโอกาสผ่านมาที่อำเภอซำสูงนะคะ ทุกคนจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็มาแวะได้เลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าที่นี่ก็ เงียบสงบ นะคะ
ก็จะมีเสียงธรรมชาติเสียง
มีเสียงนก
ค่ะ
ตามธรรมชาติเลยนะคะ ทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคนถ้ามีโอกาสผ่านมาอีก เวลากลางวันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแวะแล้วก็เอาบุญมาฝากทุกคนด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ กับคลิปน้องไมค์ฝากติดตามให้น้องไมค์ด้วยนะคะ ขอให้น้องไมค์ได้เป็นนักร้อง
เหมือนพี่แอนอรดีนะคะ
ดังมีชื่อเสียงเหมือนพี่แอนอรดีด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ